สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาพบกับสวนพี่ต้อยนะครับวันนี้สวัสดีครับพี่ต้อย
สวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้คือจะให้ชมอะไรฮะ
ให้ชมกบชายน้ำค่ะ
โอ้โหนี่ใช่ไหมครับ
อัน นี้ดูแต่
โอ้อันนี้คือพร้อมหรือยังอ่ะพร้อมตัดหรือยัง
ยังค่ะ อันนี้เป็น ยังเพิ่งจะเข้าสี
ครับก็คือเอามาทดลองมาแกะดู
มาแกะดูว่า
นะครับ เปลือก
มัน
บางมาก
บางค่ะบาง
เปลือกบาง นะครับแล้วอย่างนี้เนื้อ อันนี้ก็คือเอาลูกไม่สวยเนาะ
ค่ะลูกไม่สวยอันนี้ลูกไม่สวย
มาดู ครับแต่ว่าเนื้อดูแล้วสียังไม่ได้
น่าจะอยู่ประมาณอีกสัก10 วัน
ประมาณ10 วัน
10 วัน น่าจะอยู่ประมาณ10 วัน
อยากจะพาพี่ต้อยไปชมต้นกบชายน้ำด้วยกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
โอเคนะติดตามกันต่อไป นี่นะครับเพื่อนๆครับก็ตอนนี้อยู่ในแปลงหลักของพี่ต้อยนะครับอันนี้คือหมอนทองเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่าใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วหมอนทองนะฮะ
หมอนทองน่าจะสิ้นเดือน
อ๋อสิ้นเดือนใช่ไหมฮะ
สิ้นเดือนฮะสิ้นเดือนคุณกบ
นะครับหมอนทองสิ้นเดือนเดี๋ยวเราจะไปที่แปลงกบชายน้ำเลยอุ้ย มันอดใจที่จะถ่ายนี้ไม่ได้ให้เพื่อนชม อันนี้ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ล่ะฮะ
จำได้ไหม คราวที่แล้วก็ที่ถ่ายไปอ่ะ
ครับ ใช่ใช่
ตอนนี้มันใหญ่ขึ้น
โอ
เพราะใบแก่เอ้ยใบอ่อนใบมันเริ่มแก่หมดแล้วไง
้ อ๋อหูยใหญ่มากเลยนะเนี่ยฮะ
มันก็ทำให้ลูกมันโต
นี่นะครับเพื่อนๆครับนี่ฮะนี่อันนี้คือหมอนนะครับโอ้โหลูกนี่4 โลได้นะฮะ นี่พวกนี้4 โลได้แล้วนะฮะเพื่อนๆครับ บางลูกก็3 โลกว่าอ่ะเดี๋ยวไปดู หมอนทองมามาดูไอ้กบชายน้ำ
ดูกบชายน้ำ
<laughs> นี่มาแล้ว นี่เพื่อนๆนะนี่กบชายน้ำนะครับ อุ้ยดู เปลือกเขาแล้วเนี่ยใกล้แล้วนะ
ใกล้แล้วค่ะดูสีก็อีกประมาณ10 วัน
ประมาณ10 วันนี่เพื่อนๆครับนี่ คือน้ำเขาห่างมากแล้วเนาะ
ค่ะก็หัวดอกนี่เริ่มแก่แล้ว
นี่ฮะนี่นะครับเพื่อนๆครับนี่มันทรงไม่ใหญ่มากนะแต่ว่าเท่าๆกันเลย นี่นะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยให้เพื่อนๆดูนะอุ้ยต้นนี้ประมาณกี่ลูกครับพี่กบชายน้ำประมาณ60นะเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ
อยู่ที่60
ให้ดูความสวยงามของเขานะฮะ นี่นะครับ นี่เป็นพวงเลยนะ ไซส์เท่าๆกันเลยนะน้ำหนักน่าจะอยู่ประมาณสัก2 โลใช่ไหมพี่ต้อย
2 โล2 โล 2 โลนิดๆ
ประมาณ2 โลนิดๆนะครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้อีกนะครับ คือจริงๆพี่ต้อยเนี่ยซื้อมาตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็
เป็นกบชายน้ำหรอกจะซื้อมาทำเป็น
นกบไม่รู้
ขาสต๊อกขา
อ๋อ
ทาบกับหมอน
ครับแล้วเนาะอย่างอื่นก็คุยมาเยอะอยู่นะฮะแต่ว่าอยากจะทราบว่า กบต้นนี้นะประมาณกี่ปีแล้วครับหรือตั้งอายุเท่ากันเลยใช่ไหมฮะ
จะ อยู่ประมาณ10 ปีเพราะอ่อนกว่า
อ๋ออ่อนกว่าต้นอื่น
นี่ ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
เพราะว่าปลูกได้ปีแล้วไปเอาขามาปลูกจะทำเป็นสองรากทุเรียนสองราก
อืม ครับ อืม
แล้วเผอิญมันไม่ติดมันก็ดีดกะ
แล้ว แล้วเขาออกลูกทุกปีไหมพี่
ทุกปีทุกปี
อ๋อปีที่แล้วกับปีนี้ปีไหนดกกว่ากัน
ปีนี้ดกปีที่แล้วไม่ดก
อ๋อแล้วที่ผ่านมาเนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยการจัดการเนี่ยเขายุ่งยากไหมคือเขา
ก็จัดการเหมือนกับหมอนทองที่มันอยู่ในแปลงก็หมอนทองทำไงเราก็ทำแบบนั้นแหละ
มันออกดอกพร้อมกันไหม
ออกพร้อมกันแต่ว่าอันนี้อายุสั้นกว่า
อ๋อ อันนี้คือเขาไวกว่าเขาแก่ไวกว่า
น่าจะอยู่ประมาณ100 วันหรือ90 วันประมาณเนี้ย
ทราบ ว่า ต้นนี้ มีการจองแล้ว
ใช่ค่ะ
เหมาแล้ว
เหมาแล้ว
<laughs>
<laughs>
แล้วพี่กบจะได้กินกบชายน้ำต้นนี้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวต้องให้เขายักไว้
ครับโอ้โหเนี่ยเพื่อนๆ
เจ้าของจะได้กินหรือเปล่ายังไม่รู้เลย <laughs>
โอ้โหดูที่ คือของเจ้าของยังไม่มีโอกาสจะได้กินเลยนะ
จะได้ชิมของตัวเองเปล่ายังไม่รู้
โอ้โหเนี่ยมีอะไรบ้างนะทำแล้วคือเขาเรียกของไม่พอขาย
ของไม่พอขาย
โอ้โหสุดยอดมากเลย ก็คือสรุปก็คือดูแลเหมือนทั่วไป
เหมือน ปกติ
ปกติ
ก็เหมือน
แล้ว
เท่ากับหมอนทอง
เขาดกเนี่ยการ ดอกอะไรเขาดกมากไหมฮะพี่
ดกปีนี้ดกมากแต่ปีก่อนๆไม่ดกแต่เปอร์เซ็นต์การติดลูกเนี่ย
อืม
ติดดีมากเลย
ดีมาก
ติดดีมาก
อืม
ติดทุกดอกไม่มีร่วง
คือ เนี่ยฮะ พี่กบก็ปลูกไปอยู่10ต้นเนาะเพิ่งลงไปประมาณ9เดือนนะกบชายน้ำซึ่ง
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าทิศทางมันจะเป็นยังไงเพราะว่า หมอนเขาเรียกว่าทุเรียนพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่ ยังไม่น่าจะนิยมเท่าไหร่
ยังไม่กว้างยังไม่กว้าง
ยังไม่กว้าง
ยังไม่กว้าง
แต่พอมาดูแล้วครับผมว่ามันน้ำหนักประมาณสัก2โลใช่ไหมครับพี่มันก็น่าจะเป็นการส่งออนไลน์อะไรได้
ได้อย่างนั้นได้
อืม เออ
ออนไลน์ได้แล้วก็คนก็สามารถจะฟักซื้อได้นะ
ครับ ใช่ก็ซื้อได้
ในราคาที่ไม่แพง
ครับ แต่ว่าเห็นใน โซเชียลอะไรต่างๆเขาก็ลูกเป็นพันเหมือนกันนะ
<laughs>
<laughs> น่า
ไม่น่าถึงไงไม่น่าถึงพัน
ไม่น่าถึงใช่ไหมฮะ
ไม่น่าถึง
ก็ต้องก่อนเพื่อนจริงๆนะถึงจะได้ราคาขนาดนั้น นี่ฮะก็เป็น ต้นพันธุ์นะฮะที่ น่าปลูกไว้ติดไว้บ้างก็ดีนะการดูแล
ใช่แล้วติดไว้อะ
เขาดูแลง่ายใช่ไหม
ดูแลง่ายติดทุกดอกที่ดอกเขาออกมานี่ติดทุกดอก
ติดทุกดอกเลย
ติดทุกดอกเลยขึ้นลูกเร็ว
อืมอย่าง
แต่
ใบพวก
น่าจะ ซอยลูกให้เร็วจะโตกว่านี้นิดนึง
โตกว่านี้อ๋อจากการให้เร็วจะโตกว่านี้
ให้เร็วให้เร็วจะโตกว่านี้นิดนึง
ครับแล้วในส่วนอื่นๆนะฮะ ชะนีพวงมณีของพี่เป็นไงบ้าง
พวงมณีก็โตเร็ว
ตอนนี้ก็ถือว่า
ตอนนี้ก็
เหลืออีกกี่วันตัดนะพวงมณี
ดอก พวงมณีก็อยู่ ประมาณ 13 ถึง 15
อ๋อจะช้ากว่ากบชายน้ำหน่อยหนึ่ง
รุ่นแรก หน่อยหนึ่งเพราะว่าอันนี้เขาจะออกก่อน
ก่อนอ๋อ
ดอกเขาออกก่อน
เราออกก่อนด้วยโอ้แต่ว่าพวงมณีนะ
ใช่
เดี๋ยว พี่ต้อยพาไปชมอีกสักนิดหนึ่งก่อนสรุปท้ายนะครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
นี่ฮะดีน้องๆเขาก็มาชมสวนทุเรียนด้วยนะเฒ่าแก่ลงมาเองเลยใช่ไหมฮะ
เฒ่าแก่เขามาเองเลย
โอ้โหเนี่ยสวัสดีครับทุกท่านครับ
เฒ่าแก่พีท <laughs>
เป็นไงบ้างครับมาชมสวนแปลงนี้ชอบไหมครับ
ชอบครับลูกสวยดีครับขึ้นภูขึ้นทรงดีครับ
ลูกสวยดี โอ้นะครับก็เดี๋ยวก็ขออนุญาตคุยกับพี่ต้อยนิดนึงนะพี่ต้อยพาชมตัว
อ่า ค่ะ
พวงมณีนะครับ พี่ต้อยได้ข่าวว่าพี่ต้อยจะลงพวงมณีปีนี้พี่กบก็เลยเอ๊ะคิดไปคิดมาอยากจะลงด้วยนะประมาณ20กว่าต้น
ลูก <laughs>
ตอนนี้ในแปลงเนี่ยมีอยู่
สิบ
10ต้น
10 ต้น10 ต้น
ต้นนี้ก็ประมาณกี่ลูกครับพี่
ต้นนี้36 ลูก
โอ้โห36ลูกจำแม่นเลยแล้วไม่ร่วงเลยใช่ไหม
เพราะนับ
ไม่ร่วงเลย
ไม่ร่วงไม่ร่วงไม่มีร่วงนอกจากสอยออก
โอ้ สอยออกนะลูกเขาเนี่ยผมชอบตรงลูกเขาทรงนี้ฮะ
ตัดออก
แล้วเขาจะมาไวกว่าหมอนทองเนาะ
ว่าอายุว่าสั้นฝ่าหมอน
สั้นกว่าหมอน
อายุ90 วัน
นี่ครับพี่กบขอ ดูต้นนี้ด้วยนะครับ ปื๊ด เนี่ยฮะ
ต้นนี้จะ อ่อนกว่านู้นสักอาทิตย์หรือประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ โอ้ ดูแลง่ายไหมครับพี่พวงมณี
ก็ง่ายไม่มีอะไร
ครับ
การเน่าของต้นก็ไม่มี
ไม่มีเขาแข็งแรงมากเลยดูทรงของต้นนะดูสิฮะกิ่งก้านสาขาดูมีพลังมากๆเลยเขาสมบูรณ์มากๆคือต้นเขาสดชื่นนะ
แข็งแรงแข็งแรง แต่
นะ แล้วใบ มีปัญหาเหมือนหมอนไหมครับใบมาอะไรเงี้ยใบอ่อนอะไรเงี้ย
ใบอ่อนมาก็ไม่ร่วงนะ
ไม่ร่วง
ไม่ร่วงไม่ร่วง มันเลี้ยงง่ายกว่าหมอน
เนี่ย มันเลี้ยงง่ายกว่าแล้วก็เห็นมีบอกว่าจะลงนะครับ แปลงใหม่ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะจะลง
ดีไหมพี่ดูแล้วถ้าแนวของปลูกตัวพวงมณี
จะ ก็คิดว่าดีเพราะว่าต้นมันแข็งแรงไง
เห็น แข็งแรง
แล้วเราไม่ต้องไปจุกจิกเรื่องโรคเน่าโคนเน่า
คือพี่ผ่านประสบการณ์ตรงนี้เขาปีที่แล้วเป็นไงบ้างต้นนี้
ปีที่แล้วลูกเล็กกว่านี้
เล็กกว่านี้
เล็กกว่านี้
อ๋อคือพอแก่แล้วลูกเล็กกว่านี้แต่ตอนนี้มันทำไมต้องโตกว่าเพราะอะไร
เพราะเราใช้จุลธาตุอาหารพืชแล้วใบมันดี
อ๋อใบเราทำมาดีก็ทำให้ลูกสมบูรณ์
พื้นใบเราดี
คืออันนี้คือทั้งแปลงเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ มาดูต้นนี้ เพื่อนๆนะเคยลงไว้รอบหนึ่งแล้วต้นนี้
<chuckles> 120 130เลย
บอกว่า 100 กว่าลูก 130 ลูก นี่ 130 ลูกเสมอมากๆนะครับ
แต่ลูกเสมอลูกเสมอกัน
นะฮะพี่กบเองตัดสินใจนะครับที่จะลงเพิ่มนะ20 กว่าต้นนะก็จะลงพวงมณีทั้งหมดเลย นะครับ ผมเห็นต้นนี้มันได้แรงบันดาลใจว่าคนที่คือทำทุเรียนไม่เก่งอะไรเงี้ยอย่างผมเนี่ย ผมว่าน่าจะ แต่ทำ
ตอบโจทย์ได้เลยนะถ้าสำหรับคนยังไม่เก่ง
น่าจะตอบโจทย์เนาะ ครับไม่ค่อยมีเวลาด้วยอะไรด้วยนะครับ
คือต้องแต่งให้ขาดแล้วดูกำลังต้นว่ามันรับได้เท่าไหร่
ครับ เนี่ยครับเพื่อนๆครับเพื่อนคิดเหมือนผมไหมครับ นะก็ตัดสินใจว่าเนี่ย นะสายพันธุ์นี้ก็เป็นสายพันธุ์ที่ มองก็คือหนึ่งเขาออกก่อนหมอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือทำยังไงก็ได้ให้มันออกก่อนหมอน
ออกก่อนหมอนแต่ถ้าเขาได้เท่าๆช่วงของหมอนละ
มัน 90 วัน ถ้าเท่ากับหมอนก็ราคาก็ไม่ลงมากมายไม่ตกมากไม่ตกมาก
ก็ ไม่ตกมาก รสชาติล่ะครับ
รสชาติอร่อยหวานมัน
คือคนชอบชะนีกับชอบหมอนเนี่ย กินตัวนี้ก็ลงตัวเลยใช่ไหมฮะ
จะลงตัวเลย
โอ้นี่ฮะ โอ้ก็เฉพาะ10 ต้นนี้นะก็น่าจะไหล ประมาณสักกี่ตันนะพี่
อยู่ที่คุยกับน้องๆก็อยู่ตันกว่า
โอ้โห แล้วเมื่อกี้น้องเข้ามาเขาเสนอราคา
เขายังไม่ได้เสนัอไม่มีใครกล้าเสนอตอนนี้
ย ง คือตอนนี้หมอนก็ยังไม่ถึงเวลาเนาะประมาณอีกตั้งเมษานู่นเนาะ
ยัง น่าต้นเดือนปลายเดือนสิ้นเดือนเนี้ยอยู่ประมาณ20ไปถึง
สิ้นเดือนนี้
วันที่5 เมษาแหละอยู่ในช่วงนั้นแหละ
อ๋อประมาณนั้นแล้วก็อย่างนี้ก็น่าจะอีกประมาณสัก10
ประมาณนั้น
กว่าวัน13 วัน
ก็ประมาณวันที่15
อ๋อ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวติดตามนะพี่กบจะมาชมเนื้อของเขาเรียกว่า
เห็นน้องบอกว่าประมาณ15
พวงมณีนะครับของพี่ต้อยว่าเนื้อเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ
ค่ะ
ก็ฝากพี่ต้อยยักไว้ด้วยนะเดี๋ยวพี่กบซื้อนะครับอยากจะเอามาแกะให้เพื่อนๆได้
<laughs> ลอง อะ
ชม
อ่า
ว่าพวงมณีต้นนี้นะครับหรือของพี่ต้อยแปลงนี้นะครับเนื้อเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ
ค่ะ
ทำไมเหรอครับที่เน้นเรื่องนี้เพราะพี่กบจะปลูก <laughs> เราจะปลูกพวงมณีนะครับไม่ได้ปลูกกระดุมนะกระดุมคนอื่นปลูกไว้เยอะแล้ว
<laughs> อ่า
เดี๋ยวขอปลูกพวงมณีบ้างแล้วเมื่อสักครู่ไปชมกบชายน้ำมานะผมเห็นแล้วผมชอบมากเลย
ค่ะ กบชนะ <laughs> แต่ติดง่าย
<laughs>
ติดง่ายติดง่ายกว่า
แล้ว
พวงมณีซะด้วยซ้ำ
ครับแล้วก็แน่นอนครับอย่างที่เราคุยกันนะก็คือระยะห่างของพี่ต้อยเนี่ยดีนะครับต้นอายุหลายปีนะ10 ปี10 กว่าปี 20 ปีก็
11 11 ปีก็ยัง
ครับก็ย
ได้ยังได้อยู่
ังได้พื้นที่แบบนี้นะครับ
ยังได้สบายสบายถ้ามันไม่เป็นโรคตายถ้า
เว้นระยะห่างได้ขนาดนี้ คือ
20-30 ปีสบายสบายเลยสบายสบาย
30 ปีก็สบายๆเลยนะครับ
คือคนรับไม้ต่อก็ ไปได้เลย
คือที่เราลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยว
ยาว
ชั่วลูกชั่วหลาน
รุ่น 2 ก็ยังได้
ใช่นะฮะก็นี่คือสิ่งที่ผมพยายามพี่กบพยายามสื่อออกมานะฮะแนวนี้เพราะว่าไม่ใช่ว่า จะพูดเอาใจใครนะพี่กบเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการปลูกต้นคู่
ค่ะ
และก็ไม่เห็นด้วยกับการปลูกถี่นะก็มาเห็นคนประสบความสำเร็จอย่างพี่ต้อยและหลายๆคนเนี่ยผมเห็นแล้วที่มันก็ต้นเดียวก็เอาได้พอละ
<chuckles> ค่ะ
นะ
30 ปีไปได้สบายเลย 30-40 ปีอะ
ครับ ครับ
รุ่นลูกรุ่นหลานนี่ก็คือรับช่วงได้ก็ไปเลย
อันนี้คนใหม่นะมือใหม่นะฮะยังไม่ตัดสินใจลงแบบไหนนะพี่กบเนี่ย ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือก็หวังดีเพราะไม่มีส่วนได้เสียอะไรทั้งสิ้นเลย
ต้นมันน้อยจริง
ต้นน้อยจริง
ต้นน้อยจริงไปคุยกับใครเขาไม่ได้หรอก
ครับ
อาย
ครับ
แต่
จริง
เรากินยาว
ยาว
ยาวยาวมาก
ปลูกทุเรียนนะฮะเราต้องการยืนต้นนะ
ยืนไม้ยืนต้น
เหมือนเราปลูกไม้ป่าไม้อะไรนะ
ใช่ค่ะ
ปลูกไม้ป่าเนี่ย23 ปีโค่นไม่ได้นะยังไม่ได้ผลอะไรเลยนะแต่ทุเรียนนะโอ้โห20-30
ยัง
ปี
โอ้โฮ เต็มที่เลย
แต่บางคนบอกว่าอนาคตมันจะถูกจะแพงไม่ต้องคิดถึงอนาคตขนาดนั้นหรอก
ไม่ต้องคิดเอาตรงเนี้ย ตรงหน้า
ครับ
ต่อหน้าเนี่ยก่อน
ครับ10 ปีกับแปลงที่เขาปลูกทีๆกับ10 ปีของเรา มัน
ไปคนละเรื่อง
น้ำหนักมันต่างกันมาก
มันไปคนละเรื่องนะ
อันนี้เรื่องจริงเนาะพี่ต้อยนะ
เท่าที่เราเห็นมานะก็คือไอ้ปลูกถี่ๆมันจะไปเป็นเห็ดอยู่ข้างบน
ครับ พี่ต้อย มีสัมผัสกับญาติที่ปลูกต้นห่างใช่ไหมฮะถึงเป็นแบบนี้
ใช่ แล้วก็มาเที่ยวดูก่อนนะ พี่จะเที่ยวดูสวนนั้นสวนนี้สวนนี้
อ๋อ ดูเยอะเลยใช่ไหม
ก่อนจะตัดสินใจ
ครับ ในส่วนพี่กบเองก็ด้วยหน้าที่นะฮะได้มีโอกาสได้เจอก็เลยตัดสินใจเหมือนกันนะว่าจะทำ
ฮะ ฮะ
ถ้าปลูกเนี่ยแนะนำเลยนะพี่กบขอให้ห่างเข้าไว้นะฮะ
ใช่ค่ะ
8 เมตรขึ้นไปนะครับ9 เมตร10 เมตรนะ
9 เมตร 10 เมตร
ครับ
10 เมตรก็กำลังดี แต่ว่าเวลาไปคุยกับเพื่อนๆอ่ะ ของเราจะน้อยต้น พื้นที่เท่าเขา
มันแค
แต่เรากินยาวยาวกว่าเขาเยอะ
่ มันแค่ประมาณสัก 4-5 ปีแรกที่เราช้ากว่าเขา
ได้น้อยกว่าเขา
แต่เขามากกว่าก็ไม่เท่าไหร่พี่ว่าจริงไหมไม่เท่าไหร่เพราะลูกต้นมันยังเล็กอยู่อะครับ
จริงๆอันนี้ไม่เท่าไหร่ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าต้น10 ปีพร้อมกันเมื่อไหร่
เราไปได้เยอะกว่าเขา
เราไปได้เยอะกว่าแน่นอนอันนี้พี่กบไม่
หลายเท่าด้วย หลายเท่าด้วย
ได้มีผลได้ผลเสียกับผู้ชมนะแต่ผมอยากให้ผมอะฟันธงครับผมไม่บอกว่าต้นคู่ก็ดีต้นเดียวก็ดีแล้วก็ปลูกถี่ก็ดีปลูกห่างก็ดีไม่รู้อะไรดีกันแน่อันนี้ไม่ใช่พี่กบนะครับผมทำสื่อแล้วถ้าไม่ดีจริงไม่เอามาคุยนะครับเพื่อนๆครับ
ฮะ เราต้อง
แต่ก็
มาวัดกันไง
นะฮะมองไกลๆด้วยผมชอบมองไกลนะฮะ นี่ก็เห็นตัวอย่างเนาะอันนี้คือนอกจากพูดแล้วก็ทำให้เห็นดูนะนี่คือตัวอย่างถ้าเราทำได้ทุเรียนแบบไซส์แบบนี้นะยังไงฮะ คือต่อไปเนี่ย คือถ้าว่าต้นใหญ่เนี่ยแทบไม่ต้องใช้ความสามารถอะไรเลย ตัวทุเรียนเองมัน
เขาตอบเรา
ตอบเขาช่วยเราได้เลย
ตอบ ได้เลย
ใช่ โดยต้นเขาใหญ่เนาะอันนี้ก็คือไม่ต้องป่วยก็ไม่ป่วยละต้นมันใหญ่มาก
ไม่ป่วย
พลังมันดีเนาะ
เยอะพลังเยอะเลย
คือชี้นำเนาะพี่กบชี้นำเยอะเลย
ค่ะ
แต่ว่าด้วยความตั้งใจจริงๆนะขอบคุณพี่ต้อยมากๆเลยนะที่พาชมสวนในวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ